สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุขุทุกคนนะครับมื้อนี้มื้อออกการนะครับพบกับช่องนุ่มนิวสายดันดีๆคนอีสานแล้วครับพี่น้องช่วงนุ่มนิวเข้าครัวนะครับมื้อนี้นุ่มนิวสิมาเสนอเมนูผัดแตงใส่หมูนะครับผมกินง่ายๆแซ่บๆนะครับไปเบิ่งกันพี่น้องเด้อ อ่ะมาครับเฮามาเริ่มวิธีเฮ็ดกันเลยนะครับพี่น้องพอดีอุปกรณ์ผมก็เตรียมไว้แล้วนะครับผมผัดแตงสูตรนิวสายดันเด้อพี่น้องเด้อครับผมน้ำมันหมูก็เริ่มเดือดแล้วนะครับเฮาสิเอากระเทียมลงซะก่อนนะครับผม กระเทียมลงเลยนะครับ กระเทียมลงไปแล้วเราก็เจียวให้พอ หอมได้ประมาณนะครับผม เร่งไฟแห้งๆเลยนะครับ พอกระเทียมได้พอประมาณนะครับหมูที่เฮาหั่นไว้นะครับหมูที่ผมหั่นไว้ ใส่ลงไปเลยครับพี่น้อง กับข้าวคนออกกาครับง่ายๆครับ เฮ็ดกินภาษาบ้านๆตามสไตล์นุ่มนิวนะครับ ให้กระเทียมกับหมูนะมันเข้ากันจนสุกได้ที่นะครับ คั่วไปเรื่อยๆนะครับ หมูกับกระเทียมนะครับเข้ากันสุกได้ที่แล้วนะครับเฮาก็ผ่อนแก๊สลงสักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ มันสิไหม้ก่อนนะครับผม ขั้นตอนแรกเลยครับเฮาก็ใส่ไปเลยครับ อันนี้คือน้ำมันหอยนะครับ เฮาก็กาเอานะครับ กาเอาใส่ลงไปเลยครับ ซอสนะครับซอสปรุงรสนะครับ อย่าใส่หลายนะครับเค็มนะครับพี่น้อง น้ำปลานิดหน่อยเหยาะนะครับผม รสดีนะครับผม รสดีนะครับบ่ใส่หลายเพราะว่าเราใส่เกลือเราใส่ซอสไปแล้วนะครับผม เราสิมาตัดด้วยน้ำตาลนะครับ เฮ็ดแบบง่ายๆนะครับผม รวบรัดขั้นตอนนะครับน้ำตาลก็เฮากะเอานะครับว่าบ่ให้มันหวานให้มันกลมกลืนกับ หมูกับ เนื้อเฮามันพอประมาณนะครับขาดบ่ได้เลยพี่น้องนี่ ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บหน่อยครับผงนัวพี่น้องผงนัวนะครับผม เฮาก็คนเลยนะครับ คนให้มันเข้ากันนะครับ นะครับ สไตล์ผมนะครับ ผมสิใส่พริกนะครับ ผมหั่นเฉียงนะครับ พริกสวนเฮานี่แหละครับผม คนให้เข้ากันนะครับพี่น้อง คนไปเลยนะครับ ให้พริกกับหมูมันเข้ากันเป็นเนื้อเดียวเลยนะครับผม มีรสชาติจี๊ดจ๊าดจักหน่อยนะครับ คันกินแบบจืดๆ มันก็จืดนะครับผม <laughs> ขั้นตอนต่อไปนะครับ แตงนะครับ ที่ผมหั่นไว้ ขออนุญาตใส่มือนะครับพี่น้อง เพราะว่าผมล้างมือแล้วนะครับ แตงแล้วก็หอมหัวใหญ่นะครับ แล้วก็มะเขือเทศนะครับ ผมหั่นไว้นะครับ ใส่ลงไปเลยครับพี่น้อง ใส่ลงไปเลยนะครับ หอมนะครับผม มันจะสิหอมจักหน่อยนะครับ สูตรนี้นะครับ สูตรนิวสายดัน บ่มีผู้ใดเฮ็ดคือนะครับ <laughs> เพราะว่าผมบ่เฮ็ดคือไผนะครับ นะครับ ก็คนพอประมาณให้มันสุกเข้ากันเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับ คนไปเลยนะครับ ช่วงนี้ก็ช่วงนิวเข้าครัวนะครับ เฮ็ดอาหารแปลกๆ แหวกแนวไปนะครับ ไปประมาณภาคพื้นอีสานหลายนะครับ เฮ็ดอาหารไทยก็ไปทางอีสานหลายนะครับ ก็ถิ่มไว้จักหน่อยนะครับ พอให้แตงมันสุกนะครับ คนไปเรื่อยๆ นะครับ ให้มันสุกได้ที่นะครับ อันนี้ก็สุกได้พอประมาณแล้วเด้อพี่น้อง บัดนี้ครับ เดี๋ยวเฮาสิมาตักเสิร์ฟใส่จานเด้อพี่น้องเด้อ บาดนี้ครับผม ปิดแก๊สเลยนะครับ ปึ๊บ นะครับผม เสิร์ฟใส่จานเลยพี่น้อง สั่งเลยครับพี่น้อง สั่งซื้อในเพจด้านล่างนะครับ สั่งเลยพี่น้อง สั่งเลย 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 แจ๋ว